ถ้าคุณดึงข้อได้ไม่ถึง สิบ ที นี่คือตารางฝึกที่จะทำให้คุณดึงข้อได้มากขึ้น เหตุผลที่มือใหม่ยังดึงข้อได้แค่ไม่กี่ครั้ง อาจเป็นเพราะ หนึ่ง แรงกำมือของคุณยังไม่มากพอ สอง ขาดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอมบอยด์และความคล่องตัวของสะบัก สาม มองข้ามท่าพื้นฐานที่ช่วยเพิ่มแรงกำแรงดึง อย่างเช่นท่า incline bodyweight row งั้นเรามาเข้าสู่ตารางฝึกกันเลย ท่าที่ หนึ่ง ให้คุณดึงข้อด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดของคุณมากที่สุดเท่าที่คุณทำได้ แม้มันจะเป็นเพียงแค่หนึ่งทีเท่านั้น เมื่อคุณไม่สามารถดึงข้อขึ้นไปได้แล้ว อย่าปล่อยมือออกจากบาร์ให้ต่อด้วยท่าที่สอง Scapular Pull Up เป็นการดึงตัวเองขึ้นแบบไม่งอแขน จะใช้กล้ามเนื้อส่วนรอมบอยในการดึงขยับเฉพาะส่วนสะบักของเราเท่านั้น เมื่อทำครบ สิบ ครั้งอย่าเพิ่งปล่อยมือออกจากบาร์ให้เรากำบาร์แล้วห้อยตัวไว้เฉยๆ จนกว่าเราจะหมดแรงกำ ผมจะเรียกทั้ง สาม ท่านี้ว่า หนึ่ง เซต ให้เราทำท่าที่หนึ่งถึงสามเนี่ยอีกจำนวน สี่ เซต พักระหว่างเซต สองถึงสาม นาที หลังจากนั้นให้มาท่าที่ สี่ คือท่า incline bodyweight row เซตละ สิบสองถึงยี่สิบ ครั้งจำนวน สี่ เซต หลังจากที่เราฝึกครบตามที่ผมได้บอกไปแล้ว ถ้าใครมีตัว hand grip ตัวนี้ให้เอามาฝึกเพิ่มตามตารางฝึกที่ผมเคยให้ไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ